เอาดูไม่ได้ นั่งก่อนให้ได้9 คน นะ เอาขาดอีกกี่คน ขาด3แดงเอา มีไหม เอาแม่ใบตองมาดิเอาคนเนี่ย เนี่ยน้องโดนอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวรู้กติกานะ เอารอบนี้ใครชนะนี่ก็แจกตั้งแต่รอบแรกถึงรอบสุดท้าย แต่เวลาลำต้องให้ออกฝั่งเสานะวันเพ็ญ เดี๋ยวจะชนเสาแล้วจะเสียเงินแม่ประนอม เดี๋ยวไปขายน้ำพริกไม่ได้ก็ยุ่ง ขายน้ำพริกไม่ได้ก็ยุ่งเยอะ ใครอ่ะ
แกนั่นแหละ
ก็เอาแกเลยเอา แกแล้วข้าไม่ได้มาด้วยกัน ไหนอ่ะ
เล่นให้ดูก่อนสักรอบดิเป็นแบบไหน
เดี๋ยว ขอเพลงหน่อยสาวสวนแตงลำวงมาเอาช้าๆไม่ต้องรีบ เอาช้าๆ เอาห่างจากกันโน่นเลย ห่างเสา เราไปก่อนนกหวีดหาย เอาออกตัวนะ นกหวีดหายหาไม่เจอ เอาโต๊ะนี้ออกตัวนึงเนี่ย คนออกตัวนึงตั้งเก้าอี้ออกตัว คนวิจัยเอามาให้ตัว เอาออกตัวนึงเอานั่งก่อน เอาเจอแล้วนกหวีดแม่หายากจะไปอยู่กับสุเทพ เอานกหวีดไปปี๊ดเดี๋ยวนั่งไม่ได้นะมีกติกา โอ้จะมีชนะหลายคน โอ้โห ลูกชายแพ้เขาจะแล้ว ลูกชายชนะคนเดียว ไม่เป็นไร แพ้ก็ให้ขวดหนึ่งยอมใจหน่อย <laughs> ตบมือตบมือ อ้าวขอเพลงบัวลอยหน่อยแล้ว บัวลอยบัวลอย เพลงนี้มอบให้ชายอยู่สุพรรณนะ บัวลอย ยัง โอ้โหยังไม่เรียกบัวลอยนั่งเลย กลัวไม่ได้ขายบัวลอย เดี๋ยวลูกหวีดยังไม่ได้เป่า เอาบัวลอยไหม บัวลอยเอา ขอเสียงบัวลอยหน่อยเร็ว บัวลอยนะเป็นเพียง โชคที่ จะมา โอ้ยจะอยู่ที่ไหน จะอยู่ที่บัวลอย โอ้โห บัวลอย บัวลอยมีแต่ลูกใหญ่ๆนะ ฮะ หลงนกหวีดซะแล้วบัวลอย ใครออกอ่ะออก เอาขยับขยับ
ออกแล้วเนี่ย
ขยับขยับขยับเข้ามาอีกกระแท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 กเข้ามาหน่อย บอกใครไกลๆนะที่ใจอกร้องออกพระคนชมยองแสนน่ารักโปรดใจฟัง ตั้งใจ ออกในคนทุนหัวนา กระเยบกระเยบกระเยบเข้ามาที่ โอ้โห ต้องมีนั่งตัก โอ้โหดากเล็กนั่งพื้นแล้ว ดากใหญ่โชคดีกว่า เอาแพ้ก็ให้ขวดนะ
แพ้ก็ได้ไม่แพ้ก็ได้เล่นทำไมก็ไม่รู้
เอาสาวแหล่ยังมันนะสามท่าไม่ต้องช้าสาวแหล่เลย โอ้โห หมดไปแล้วเอาแพ้มาเอานี่ เราเอาโต๊ะออกตัวละ <laughs> ฮะ เอาโต๊ะออกอีกตัวนะ โน้ยังมีเต้าหู้ยี้เจ้าของ
คนเหลือ3 ขวด ได้เจ้าพ่อแน่ๆเลย
ไม่เต้าหู้ยี้มี
เนี่ยคนไหนได้เจ้าพ่อกำไรบานเลย
เอาเต้าหู้ไปโหลนึง แล้วคุณเรียกอีกคนหนึ่ง
เอ้า4 คนเอา4 ตัวก็ไม่ชนะแน่
อ่า
เดี๋ยวมันต้องแพ้คนหนึ่งออกทีละคนละคน
ตะกี้เพลงสาวแล เพลงนี้ทำเพลงอธิวัต ทำบุญด้วยอะไรอ่ะถึงจะสวยอ่ะ ดูที่นั่งพระจันทร์สวยเด่น อายุวันนะสุขะพละเก โอ้อะไรแล้ว หาไม่เจอ โอ้โห เอาลุ้นกันใหญ่แล้วทีนี้เหลือ2 ขวดเอาอีกขวดหนึ่งที่แพ้เนี่ย เอา เล่นตัดเพราะเราคนแพ้ได้คนไม่แพ้ เล่นกติกาแล้วเนี่ย คนชนะมีน้ำตาลแก้วเบาหวานด้วยนะ โอ้โหใหญ่จังเพลงนี้กะละมังยังไม่เท่าหรอก ได้ไหม โอ้โหใหญ่จัง รุ่น
คนไหนจะแพ้ความอ้วน
เดี๋ยวเราตั้งที ตกจริงนะกิ่งทองน้องแล้วผู้ครองน้องเป็นเศรษฐี อย่าอิจฉาตัวเราจน รักน้องกมลหัวใจไม่เคย เธอละเลยหัวใจละลอย คุณแล้วน้องแม่คุณเอ๋ยในมาที่ติดชาติเจดงกา ได้ทั้งบุญทั้งทานให้กุศลนำมาตัวคุณเอ๋ยสวยอยู่แล้วคอยสวยนานๆสวยไม่บรรยะบรรยังสวยตลอดกาล สาวในไม่เหมือนอันนี้จะสีอกหรือใจเป็นพ่อพ่อคุณ อยู่ลพบุรีไม่มีหรอกสาวงามบ้านนอกน้องเหนือน้องใต้สวยจริงๆโอ้ยไม่บอกใครสาวลพบุรีตกกระป๋องไปเลย โอ้เอาที่คนนี่แพ้มาเอานี่ แล้วเอาออกตัวนึงเลยนี่ เอาเหลือตัวเดียว ใจนางเหมือนดังทางรถเอาสามชาติ ขอหลับไปเผลอหลับ เป่าปี ใครแพ้ เอาแพ้เอานี่ไปชนะได้เบาหวาน เอาใครชนะได้น้ำตาลกับเบาหวาน น้ำตาลสอง เอาไปก็ไปไว้โรงครัวเดี๋ยวเรา
ไม่น่าส่งแกเข้าประกวดเลยนะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าไม่เอา
เดี๋ยวไหนๆก็ดึกแล้วขอสักเพลงนะรำวงที่สวยหน่อย ว่าผู้ชายแล้วนะลูกสาวไปรำหน่อย โอ้เรือ ที่เรามาพบกันวันนี้สุขสันต์วันดี ก็ให้มีความสุขอย่าทุกข์อย่ามองเลยน้อพ่อคุณเอ๋ยอย่าทุกข์พ่อคุณเอ๋ย ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีสนุกสนานกันเถิดน้องพี่ อย่ามัวง่วงนอนทำไมละแม่คุณเอ๋ยอย่ามัวง่วงนอนแม่คุณเอ๋ย เวลามีน้อยให้มาสุขสันต์บันเทิงเวลาก็ล่วงพอดีละน้อเจ้าเอ๋ยขอให้สุขสันต์สุขสำราญไม่มัวมองสุขสำราญไม่มัวมอง ขอให้คุณพระองค์เจ้าคุ้มครองพี่น้องโชคดีทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขใจ สุขสันต์สำราญใจ ถ้าใครอยากรำก็รำได้นะ โอกาสไม่มีวันดังคืนนี้แล้วหนอเราจะต้องจากกันพรุ่งนี้ถึงมาพบกันวันนี้ใช่เวลาแล้วหนอจะต้องลากันวันหนอจะต้องลากัน เมื่อเราเดินก็มัวมองใจเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันวันนี้ก็ผ่อนคลายได้มาลองรำสนุกสนานเพลินเพลงสนุกสนานเพลินเพลง เอาลำเลย เอาเพลินต้องฟัง จ้า มาปี ที่ใจเฮา เรา เดินไป จงเป็น โม กน้อยก็คอยคอยเจ้า ทุกระทม ที่ขึ้นลมไม่เคยสบาย ได้มาที่นี้ ได้มาร้องมาลำได้มาร้องมาลำ มาปี ใจแรงเฮา เรารอคอย โลกปีจะนอนลูกหลานเอ๋ยเราจึงได้มาพบกัน มาช่วยกันร้องมาช่วยกันรำให้โศกจำร่างใจ มีแต่โชคมีแต่ชัย โอมตั้งตั้งใจ โอมตั้งตั้งใจ ขอเสียงหน่อยเร็ว ลา จะมาลายที่ ลูกคนดีที่ได้มาพบกันเอ่ยสวยจริงน้อลำก็สวยแล้วก็โล ลำตรงไหนดูหน้าเจอ หน้าโต ดูแล้วเพลิดเพลินจริงนะลูกเอ้ย โอ้ สร้างสรรค์มา จึงได้มาพบกันที่ศาลาที่เตรียมเอ่ย หมดจะน้อยแล้วพอคนคนโต มาร้องมาลำขอให้ชีวิตสุขสันต์ โอ้ เท่านั้นที่ทำ สร้างสรรค์พบแต่สิ่งดีๆงามๆโอ้คนเอ๋ยดูแลหน้าโต ชีวิตมีสุขเพรา เราได้มาร้องลำ สุขสำราญพี่น้องจึงใจ ไกลไกลแค่ไหนเราก็มาเจอกัน สุขสันต์บันเทิงเรื่นเริงจริงเนาะ สดสดไปลำก็สด ได้ฮะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ดนตรีทุกท่านที่กำลังบรรเลงในขณะนี้นะ สุขสันต์วันนี้ บุญ จ้างกันมา ใกล้ไกลเราคงจะมาเจอกัน เรานัดกันไว้นะที่ศาลา เรามีเทศ สุขสันต์บันเทิงเรามีดนตรีครื้นเครงใจ โลกมาลายวัน สุขสำราญวันนี้เป็นงานวันมงคล ได้มาถือศีลพระเจให้สุขใจ เหน็ดเหนื่อยไม่เป็นไรขอให้เราได้มาร่วมกัน ไปเพลง อยู่วันนาดีๆก็จะมีสุขสำราญมาลองรำเพลินเพลงบรรเลงกัน คือหาสุขสันต์บันเทิง เลิกเพลินเลิกไอไม่มัวมองใจ มีความสุข พวกลูกหลานเอ๋ยนานๆเจอกันให้สุขใจและสุขกาย อยู่วันนาดีๆทีนี้ต้องมาร้องมาลำ ให้สุขสันต์ในเรื่องแนวพิธีเจ ใจ นานๆจะมีครั้ง เพิ่มพรตองพรไว้อะไรขอให้มีความสุข ลูกหลานเอ๋ยอย่าเจ็บอย่าไข้และอย่าอับอย่าจน โอ้แม่ฟังน้องตัวในอวร เพราะความยากจนจากเมียไกล จากแล้วไม่ใยใจรักกัน เราไกล ต้องจากเมียจร จะทอนร้อยวันถึงใจ โอ้กระทอนหวานใจใจตวง จากน้องคนรักที่อยู่ไกล ห่างเหินเพราะเราต้องไกลลากัน หมดนักร้องนักรำนักดนตรี เวลาก็หมดพอดีต้องลากัน จากกันแล้วพรุ่งนี้น้องไปพบกันโอ้ทำลา โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ร้องออกไปออกเฉยๆไม่ได้ต้องเต้นมาย่องออกนะครับ ถูกว่า ลองด้วยลองมาลองยังไง ขอเสียงมาหน่อยเร็ว มาขาไม่ดีเลย สงสารมาขาไม่ดีก็เยอะ พกไปแล้ว ต่อมาโดนแล้วกินฟันไปแล้ว สนุกดีแท้ๆเลยสนุกเลย เก่งไหมเนี่ย สามรอบ เจ้าพ่อใจอยากลำเลยข่าวแต่งตัวไม่ไป อ้าวดนตรีลงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที มาจนไม่มีงานแล้วเราเล่นกันทุกคืนเลย เลิกงานเราก็เลิกพร้อมกันมาก็มาพร้อมกันเนี่ย ถึงแกจะกล้ามาได้มาด้วยกันแต่กลับพร้อมกัน เราถ่ายรูปไปแล้วว่าคนไหนขาดจะต้องตัดค่าตัว เราถ่ายไว้แล้วถ่ายรูปไว้แล้ว เอาคนไหนเหนื่อยก็กลับไปอาบน้ำพักผ่อนนะลูกไป
ไหนผลน่ะได้90 กว่าแล้ว
เดี๋ยวเจ้าพ่อจะมีภาระสักนิดนึงจะคุยกับลูกหลานมาทางไกล ตั้งใจว่าจะหมดชุดเมื่อวานแล้วเพิ่งได้มา